สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล พามาดูการทำงานของเจ้า SUMITOMO SH130 ครับ 130 รุ่น 6 นะ หรือว่า 130-6 ครับ ตามมาดูการทำงานเจ้าตัวเล็กของทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ หรือว่าทีมงานเสียออย พามาดูมุมสูงครับนี่ มันลมทีละน้อนี่ เพิ่งย้ายมาจากพี่บูลครับนี่ ย้ายมาจากงานขุดโคกหนองนานะ ลมจัดเลยครับ คนขับนี่ถามหาพี่วุฒิเขมราชรถไถซิ่งแล้วนี่ <laughs> ว่าไหนจะมารีวิวนะนี่ มี FC ถามหาเด้อพี่วุฒิเลย ผมพยายามบังลมนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะบังอยู่ไหมนะ ลมแรงเหลือเกิน ลมแรงมาก ตัวนี้ใช้เครื่อง4สูบครับ4สูบ 4JJ1X นะ4สูบ common rail เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับนี่ ถ้าเป็นตัว210ก็ใช้เป็น 4HK ถ้าเป็นตัว130ก็ใช้ 4JJ เป็น4สูบเหมือนกัน แต่ว่า 4HK นี่มันเครื่อง 5,000 ซีซีครับโดยประมาณ ตัวนี้มันเครื่อง 3,000 ซีซีหรือว่า 2,999 ซีซี ถ้าเป็นตระกูล 4JJ เครื่องยนต์ต่างกันประมาณ 2,000 ซีซีครับ ตักใส่ เจ้า FRR 210โอ้อย่าเพิ่งล้มนะไม่ล้มก็ เสียงผมก็ยิ่งเบาอยู่นะ <laughs> ไม่ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละครับอุปกรณ์นี่ เป็นตาจัดใหม่อยู่นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่130กับ210นี่ใช้ห้องเก๋งเดียวกันเลยครับห้องเก๋งใหญ่ ใช้ห้องเก๋งเดียวกันเลย แต่ดูมันตูดเขาจะสั้นกว่า140 LC ของค่ายโกเบนะ รถเสียออมครับ ลง220เทอร์โบ ช่องอำนาจเจริญ6ล้อดำนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เอาไปฟัดเหวี่ยงกันเลยครับกับ โกเบ140 LC รถขุดขนาดกลางปัจจุบันนี้ก็ตามพิเศษกันหมดทุกแบรนด์ทุกค่ายเลยครับ นุ่นก็ซานี่ครับ SY 135C ตักขึ้น10ล้ออีกแล้ว นี่ก็10ล้อคันใหม่ของทีมงานชอวัชรินทร์ครับนั่น240นะหัวปลาดุก FN 2524จัด10ล้อมา2คันแล้ว เมื่อกี้ที่ผม กดโทรศัพท์นะครับก็เลยลืมดูกล้องนะ อ้าว <laughs> นึกว่าใครครับนี่ พี่วุฒิเขมราชรถไถซิ่งนี่ FC ถามหาพอดีเลยนี่ จะถามหาพี่วุฒิอยู่เมื่อกี้นี่คนขับ130 <laughs> อ้าวคลิปนี้ก็จัดให้เป็นคลิปสั้นๆครับลมแรงมากเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช่องช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ลาละครับ